มันจะตัวอะไรนั่นเฮ้ยสองตัวเมมฟุกอุ้ยนั่นเรียกกับฟุกเฮ้ยสวัสดีครับ โอ้อาจารย์ลูกปลาเมื่อกี้นี่ นัดเดียว
โอ้ยตัวแหล
อ้าว
ลูกปลา102
ใช่
ถามจริง
จริง
ซื้อมาประมาณไหน
ตรงเนี้ยบ่อเนี้ยเอ้ยไม่ใช่เด็เนี่ยคลองเนี้ย เฮ้ยมันเยอะเลยครับ เห็นไหมนู่น เป็นฝูงเลยอุ้ยเจ้าแห่ดีวะ เซฟแล้วล่ะ มาแล้วครับ ก็อยู่เลือกเที่ยวยิงถือที ถือเสยถือเสยอยู่เลิกๆมันจะยิ่งมาถือครับมันเลิกแข้งนี่หลีเลยพี่น้อง เลิกขับนี่อู้จะตัวไงเลย มันจะตัวอะไรนั่นเฮ้ยสองตัวเมมฟุกอุ้ยนั่นแหลกกับฟุกเลยครับพี่น้อง คือสองตัว โอ้ยสองแต้มเลย สองตัวโอ้ใจเย็น ถือได้ล่ะ โอ้ ปาดหมาเลยวะ สองแต้มเลยครับ ก็อยู่สันนบานเนาะ ชุบไว้ โอ้ มันขาดแล้วเนาะตัวนึงโอ้ยอยู่ โอ้ใจเย็นใจเย็น สองเตรียมเลยหมานมาบาทนี่ โอ้ยผมเห็นแต่ขาวๆอยู่เลิกๆเลยปุกกายิ่ง เลยลองวัดเบิ่งครับถือเสย อ๋อ จิมาบ่ล่ะ มาบ่พี่น้อง โอ้มันบ่มา นายเอกไอ เปิดกล้องเปิดกล้อง
เดี๋ยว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  อ้าวโทรศัพท์ดับ
สะพาน เนี่ย มันมาทีละ40เลย30 40เลย
อะไรครับ
เนี่ย
อันนี้เหรอ
ใช่ เนี่ยสะพานไอ้วัดหอควายอะไรเนี่ย
โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวไปนะอยู่นั่นเหรอ
ใช่ผมมาถึงผมยิงลงไปนัดเดียวได้2ตัวหนุนยุงล่างกับตัวโลเลย2ตัว
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไปครับ
ครับครับก็สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสวัสดี ที่สะพานหอคอยนะครับ พอดี ผมกำลังจะขับรถผ่านว่าจะไปกระทุ่มแพ้วนะครับพอมาจอดดูโอ้โหป่ามาเป็นฝูงเลยพี่น้อง วันนี้แมงฝูงเลยครับนู่นยิงโดนแล้วนะเม็ดแรกเรายิงโดนลงไปเลย2ตัวครับ เห็นแต่ขาวๆลึกๆไม่กล้ายิงนะลองเสี่ยงดูโอ้โหได้เรื่องครับ เอานกเป็ดน้ำ มาแล้วพี่น้อง มันมาทีละเยอะมากครับเนี่ยมันมีไอ้นี่กั้นไว้ มีไอ้นี่กั้นไว้แล้วมันเวลามันมาเยอะครับ นกเป็ดน้ำมายังไงนะ จะไปไหนก็ไป โอเคนะครับผม ก็มาลุ้นมาติดตามกันครับว่าวันนี้ผมจะหมานไหมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <laughs> แต่ที่จริงแล้วหมาแล้วหนุน2ตัวตัวเป็นโลเลยนะครับนะตัวเป็นโลเลยตัวละโลเลยนะครับนะคิดว่านะ เอาลองมาดูว่าจะเข้ามาอีกไหมมันมาทีมาเยอะมากแต่ต้องตาดีๆหน่อยน้ำมันขุ่นครับ ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันเวลาออกไม้นะครับพอดีพวกกี้ผมโทษส่วนนายเอกแล้วเนาะ เดี๋ยวโทษส่วนนายเอกส่วน อาจารย์ออกมาครับผมรู้สึกว่ามันมาหลายหลายมาทีละหลายพวกนายเอกมาแล้วครับ
ตัวแล้วนะ
เอกสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เวลากี่ตัวละ
เพิ่งยิงไปเป้งเดียวนั่น
ยังว่างอยู่เหรอ
ใช่ครับ แต่
มาทีเยอะเลยครับ
มันจะมาแบบขาวๆยาวๆอ่ะนู่น 2ตัว
ปลานิลนะอ๋อมาฝั่งไหนมันมาฝั่งนี้เหรอ
ตัวใหญ่เลย มาตรงกลางเลยครับมาอย่างนี้เลยแล้วบางทีก็มานี่
โอ้ยตัวใหญ่เลย
ใหญ่เลยเป็นโลเลย2ตัว
เราต้องลงมาทางนู้น
<laughs>
ผูกห้อยไว้นะสองตัวเลยเหรอ
ครับ2ตัวโดนยังไงไม่รู้เห็นแต่ขาวๆลึกๆแต่มันมาเยอะมันมาเยอะมาก
มาทีเป็นฝูงเลยไหม
ใช่ครับเป็นฝูง
มันมาจากทางนี้เหรอเนี่ย
ทางนี้ตรงนี้ก็มีนะข้างหลังก็มี
อ๋อโอเคโอเค อ่ะลุยลุยลุย
แต่ข้าง ลุยกัน ต้องมาลุ้นว่ามันจะเข้าแต่ปลาชะโดจิบอยู่ห่างๆเหมือนเขาจะมากวนตรงนี้แต่เข้ามาไม่ได้
ใช่ครับ
มันมาชนนี่ก่อน
มาชนไอ้นี่ก่อน
ใช่ครับ
เหมือนกันเนาะปลานิลมันน่าจะผ่านเนี่ยพอมาชนไงก็เลยวน
ครับอู้ตอนผมมาทีแรกน่ะ มันตกใจผมอ่ะอยู่มันเหมือนคล้ายๆว่ามันเหมือนมันพยายามจะมาฝั่งเนี้ยแต่มันมาไม่ได้อ่ะ ออกันอยู่เงี้ยโอ้โหเป็นร้อยมั้งผมว่า
โอ้โห
จริงๆเหมือนอยู่ในบ่อเขาเลยแต่พอผมขึ้นยางแล้วมันเหมือนจมลงไปแล้วก็
จมลงเลยนะ
ใช่แล้วก็ถอยไปนู่น
ถอยถอยแล้วมัน
ครับ แล้วก็มาลึกๆทีเนี้ย
ลุยกัน
เอาลองดูครับ
ลุยกับนภัสนะครับอยู่กินอินดี้
<laughs>
YouTube นะนี่ช่องลงให้แล้วเนาะ
ครับผม
เข้าไปติดตามแกได้นะครับนู่นตัวหนึ่งนะเอ้าลืมเปิด
เฮ้ยเอาเลยนะเอาเลย
ผมลืมเปิด
เฮ้ย
นั่นน่ะ
โอ้ย
ตามหลังว่ะ
โอ้ย
ข้ามมา
สายขาดนี่นะ
อ้าว
โอ้ยตายแล้ว
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
โดนอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องกลับไปรีดู
ยิงลูกย้อยไปเฮ้ย
โอ้แล้วสายไม่วิ่งด้วย แม่โอ้ยไม่ธรรมดา
ลูกตกแบบย้อยๆเฮ้ยได้เฉย
นี่เลดดอทไม่ธรรมดาเลย
ได้ทีคุย
ไม่
วันอ่ะ
โอ้แต่มันอ้วนจังฮะ อุ้ยเข้ากับเข้าตาเลยอ่ะ
โอ้ฮุกแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่างแม่นอ่ะ
อันนี้ก็เรียกอะไร
ปลาตาบอด
เรียกฮุกแล้วอย่างเงี้ยเลย
โอ้ยแม่นมาก ไม่ธรรมดาเลย
ว่าเล็กหรือใหญ่เฮ้ยเป็นโล
แล้วให้มันรอซ้ำ
เมื่อกี้ เขาแกล้งเราก็หันตูดแต่เราโอ้ตัวใหญ่ โอ้ยยังใหญ่เลย
พัดยิงก่อน ไม่โดนครับเราเลยซ้ำให้
ยี่ไม่โดน
ต้องเป็นปลาของนภัสนะ
เนี่ย
เก็บไป
เหมือนจะท้าทายผมนะหันตูดให้แหมป่าอะไร
มั่วนะโดนเฉย
โย
ลูกตกย้อยๆยังเลย
อ้าวถูกกันนี่เลยเหรอ
ครับพันไว้เฉย ผมพันมันไว้เฉย หาเรื่องจริงเลย
ทำอะไรอยู่เนี่ยพัด
ได้ยินเสียงใคร อาจารย์สวัสดีครับ นี่ไงลงมาเอาไอ้นี่ เอออู้ทางนู้นยิงอะไรกัน โอ้ยยิงโอ้ยิงกันตับๆเลยพี่น้องเลยของเราสองแต้มมาด้วยพี่น้องเมื่อกี้แบตหมดเนาะไม่ได้เห็นตอนเอาขึ้นมา เดี๋ยวป้าไปช่วยอาจารย์กัน
ไอ้พัด
ครับ ฮะ
นาแกนครพนม
สวัสดีครับ โอ้
เนี่ยไอ้คนนี้ถึงว่านักเกตแต่งชุดนะมันไม่เท่ามันหรอก
<laughs>
มันมา100 120นู่น
นี่อาจารย์ลูกปลาเมื่อกี้นี่
102
นัดเดียว
โอ้ยตัวแหล
เอา
ลูกปลา102
ใช่
ถามจริง
จริง
ซื้อมาฟาร์มไหนเนี่ย
ตรงเนี้ย
บ่อไหน
บ่อเนี้ยเอ้ยไม่ใช่เด็เนี่ยคลองเนี้ย เมื่อกี้น้าดมยิงอะไร
ปลาช่อนครับ
ไอตัวเดียวกันละมั้งดูแล้ว
ไอ้นี่ยิง100ได้ตัว เดี๋ยวดูร้อยสดเลย
อ่ะ ปลามาโชว์อาจารย์แล้วไปเก็บก่อน มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะได้
<laughs> เดินเก๊กได้แล้ว <laughs> เก็บปลาก่อนครับเราลุยต่อ อดีตมาแล้ว
เนี่ยกูรู้
โอ้ยเนี่ย ตรงเนี้ยอาจารย์เนี่ยลองไปจับดูมันจะอุ่นๆอยู่อ่ะ
เอา มาเดี๋ยวถ่ายรูปรวมหมู่ให้หน่อยตรงป้ายป้ายนี้เอามา
รวมหมูแล้วรวมหมู
อารมณ์หมูรวมหมูหน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยแล้ว
ดูแล้วมันจะเป็นรวมหมูมากกว่าเว้ย
มานายเอกมาขอถ่ายรูปให้หน่อย
เฮ้ยปืนกูไม่มีป่ะ
ตอนมาถึงที่แรกมันเยอะมากเลยนะ
จริงป่ะ
ใช่ครับ
ทำไมไม่โทรตามกูอ่ะ
เอา
มึงก็มี
ก็โทรอยู่ไง
มายืนก่อนมายืนก่อน มา นายเอกมา
เอาทางนู้นเหรอ
ไปก่อน
เอากระเป๋า
เยอะชนด่าง
ไม่ใช่ว่ากำลังถ่ายรูปกันอยู่ลอยหัวก็ลั่นเลย
อ๋อ มันขึ้นหน้าไอ้โง่
เร็วปลากำลังลอย
โอ้ผมลืมลูกดอกไว้หนึ่งลืมเดี๋ยวไปเอาลูกแมว
ลืมดอกอีกแหม ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก่อน อยู่คนละท่านะท่าไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ลำบากเลย
แหมมึงขึ้นปืนไม่ได้ขึ้นยางไม่ได้นะ มึงคนเดียวเลยอ่ะ
ของแท้เลยพร้อมตลอดได้รู้เห็นไหม
เขาเรียกเตรียมความพร้อม
พร้อมตลอดอ่ะ
พร้อม 1 2 3
เห็นไหมรู้ไหมล่ะ
ดูแล้วน่าจะได้ยิงกันแค่ประมาณนี้เนาะครับนี่ น้าเขามาดู มากู้รอบแล้วเนาะ นี่นะครับ ปลาก็น่าจะตกใจแล้วล่ะเอาเดี๋ยวเราเป็นว่าผมจะกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องด้วยนะครับผมก็มา สะพานอะไรก็ไม่รู้หรอกหัวควายอะไรไม่รู้
ยิงปลาไป2-3 ตัวกลับแล้ว
<laughs> ก็โทรชวนนายเอกชวนอาจารย์มาเนาะก็ได้คนละเป้งสองเป้งไปนะครับ ผมก็จะกลับบ้านแล้วเด้อนายเอกครับผมกลับแล้วครับ ลาแล้วครับอาจารย์ลากลับแล้วครับ
อามิตาพุทธ
หานาดมกลับแล้วครับครับผมมันหวานครับผมเจอกันคลิปหน้า ไป
เจอกันในคลิปหน้า
<laughs> ไปแล้วครับเจอกัน ตามเดี๋ยวแวะดูตามสะพานด้วยพี่น้อง นะครับเผื่อมันไปกลับบ้านเราไม่ไหวแล้ว นี่ หัวเลย โดนโดนโดน ไปแล้วสายวิ่งไปแล้ว ใส่ซ้ำกัน แก้ว โอ้โหงามเลยครับคู่กลางเป๊ะ แก้ว โอ้ตายเลย ตายเลย อุ้ยมานี่จะตัวไง แต่ว่ามันบ่ค่อยมากครับโดนๆสิลอยมา สองแต้มพอเลยครับ โอ้มันโดนๆมากครับ แก้ว เปลี่ยนไม้เหรอ ต้นเดิมเราครับ บางขาม หมายเด็ด ลองดู สักแป๊บหนึ่งค่อยกลับ โอ้ ไปเลี้ยวครับไปเลี้ยว เห็นแต่ขาวๆตัวใหญ่เลย บางขามหวานเจี๊ยบเขาแก้มพอดี บางขามหวานเจี๊ยบ เฮ้ยบ่ธรรมดา บางขามมาวันนี้กันย่ำนั่นโอ้ยตัวใหญ่บางขาม เจียวครับโอ้ยเขาแก้มพอดีเลยโอ้ยตัวใหญ่อ้วนๆแก้ว แต่ว่าโดนๆสิมาให้เห็นเถอะ มันห่างแล้วครับ ลุ้นกันตัวเฮาตัวที่เท่าไหร่แล้วบุตัวที่เก่าหรือไดบุมื้อนี้ได้ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยแก้ว บางขาม มักบ่เหรอ เนี่ยมึงหนาคนนี่มักแท้ๆมาเบิ่งมาถึกได้ครับ <laughs> มาเบิ่งมาถึกได้ โอ้ยถึกกลางตัว ถากหลังนี่ ถากหลังเข้าหางครับผมสอดหาง <laughs> ถากหลังนี่ทะลุหางแก้วมักเนี่ยมึงนาดีบ่ <laughs> โอ้เขื่อนหลังสนุก สาวหนึ่ง โอ้ถือท้อง <laughs> เกือบบ่โดน ถือท้องครับนี่ มันหันหลังให้นะครับดีนะยิงถือแก้ว โอ้มือสิมานเฮ็ดจังได้กะมาน ร้อย ตัวสวย นี่ อ้วนตับครับ เดี๋ยว กลับบ้านครับพี่น้อง ไม่ไหวแล้วจะน็อก บ่าย 2แล้วทีแรกว่าจะกลับเที่ยง จวด ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ยิงปลาไม่พูดไม่คุยเลยวันนี้ เหนื่อย เบิ่งนะครับผม นี่พี่น้องเอ้ยเกือบเต็มถังครับปื๊ดเบิ่งมีแต่บักนี่ไง <laughs> บักนี่ไงครับมือนี่แจ๋วเลยหมานครับผม เด้อนะครับผมปลาร่วมเฮาเนาะ โอ้มีแต่ใส่แบบโหดๆเลยเด้อพี่น้องพูดนะครับ มีแต่โหดๆเลย <laughs> มีแต่โหดๆเลยครับผม นะครับแบ่งให้อ้ายข้างห้องไปตัวนึงนะครับผม แบ่งกันกินนะครับเดี๋ยวก็สิแบ่งไปเรื่อยละอันนี้ก็สิแจกคือเก่านะครับก็สิจงไว้บ่กี่ตัวหรอกเนาะนะครับผมเดี๋ยวแต่เบิ่งว่า ผมสิเฮ็ดหยังสู่กินเด้อ นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ไปไม้ ที่แรกไปเบิ่งแม่น้ำปราจีนนะครับว่า ประตูน้ำสารพี่เพิ่นเปิดมันบ่นอกเด้อพี่น้องกุ้งบ่ทันได้นอกปลาก็บ่ทันได้นอกนะครับ ก็เลยพากันหนีจากแม่น้ำ มาลงคลองหลอดคือเก่านะครับผมก็พอได้ ยิ่งได้เล่มอยู่มัน ก็คือว่าหมานโหดเลยล่ะครับนี่ นะครับผม <laughs> ไม่ผมพ่อผมไปพ่อปะนิ่นผมก็เลยโทรเอิ้น นายเอกโทรเอิ้นพานดมโทรเอิ้นอาจารย์ไปนะครับพอดี ไปก็ได้ยินคนละนัดสองนัดนะครับเดี๋ยวคนละตัวสองตัวบัดนี้พระเจ้ามากูรอบครับบัดนี้โอ้ป่าตื่นไปเบิดเลยก็เลยพากันแตก ไปคนละทีละคนละทางนะครับผมบ่ได้ไปนำกันเนาะแต่ว่าส่วนผมกับหมานเด้อบ่รู้ว่าทางนายเอกพานดมแล้วก็อาจารย์หมานบ่นะครับนี่ เพิ่นเอิ้นผมไปไอ้ มีตติ้งนำอยู่แต่ว่าผมบ่ว่างเนาะ บ่แม่นบ่ว่างดอกผมย่านผมบ่ไหวนะครับผมออกกะแล้วผมก็ไปเฮ็ดงานเลยนะครับผม อ่ะแต่มาเบิ่งกันว่าผมสิเฮ็ดเมนูหยังสู่กินเด้อพี่น้องเด้อไป ช่วย มาครับปันที่นี่ ต้มไข่ปลายี่สก ลองเบิ่งอีก 2-3 คำครับ นี่ ไข่ปลาเน้นๆอยู่ <laughs> ตามด้วย เรือครับ